ค่ะท่านผู้ชมคะมาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะคะในช่วงถอดรหัสดวงนั่นเองและเป็นประจำค่ะรายการของเรานะคะให้ผู้ชมโทรเข้ามาพูดคุยในรายการแบบสดๆเลยค่ะได้ที่เบอร์ 029349561-2 นะคะหรือท่านผู้ชมจะส่ง SMS มาก็ได้ค่ะโดยการพิมพ์วันเดือนปีนะคะวันเกิดค่ะเวลาเกิดและพร้อมกับชื่อของคุณและคำถามที่คุณอยากจะรู้ค่ะส่งมาที่หมายเลข 4123456 ค่ะหรือส่งข้อความ MMS นะคะ 4123730 ค่ะและตอนนี้นะคะมีสายจากทางบ้านมารอสายอยู่แล้วนะคะสวัสดีค่ะคุณสังวานค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณสังวานเกิดวันที่15กุมภาพันธ์นะคะพ.ศ. 2507 ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะเวลา 5:00 น.ค่ะอาจารย์
ครับ
ค่ะ
ครับคุณสังวานอยากทราบเรื่องอะไรครับ
โชคลาภค่ะ ก็จะมาจากทางไหนค่ะ
อ๋อครับ ฮะดวง โชค ดู คือดวงนี้จะเริ่มเปลี่ยนประมาณสงกรานต์นะครับนะก็โอกาสของเรื่องโชคเนี่ยจะมาจาก ถ้าเป็นลักษณะงานเนี่ยควรจะเป็นอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องการใช้ความรู้ การเป็นที่ปรึกษานะการใช้หลักวิชาการอะไรต่างๆตรงนี้จะดีมาก
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
รวมถึงถ้าเกิดคุณสังวานจะศึกษาเรียนรู้นะฮะสนใจศึกษาธรรมะปฏิบัติธรรมศึกษาวิชาการอะไรต่างๆตรงนี้ก็จะประสบความสำเร็จ นะคือบางครั้งไอ้แค่เราศึกษาเนี่ยแต่ไอ้ตรงเนี้ยอาจจะเป็นช่องทางให้เกิดรายได้ด้วยก็ได้ นะครับมันจะมาจากตรงนั้นแต่ว่าโดยถ้าลักษณะงานอาชีพโดยตรงเนี่ยมันจะมาจากลักษณะงานที่
อ๋อ
ถ้าเป็นงานเก่าๆนะครับงานเก่าๆที่เคยจับเคยทำเนี่ยมันจะนำโชคดีกว่าไปเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะครับเพราะฉะนั้นคือ
โชคกันเสี่ยงล่ะคะมีไหมคะ
โชคจากการเสี่ยงก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ถือว่ายังมี ก็สามารถจะทำได้นะเสี่ยงโชคอะไรต่างๆ
ไม่ทราบว่าจะมีเดือนไหนคะ
ต้องประมาณมกราปีหน้าโน่นนะถึงจะดีแต่อันนี้ที่ผมดูเนี่ยเป็นดวงประจำปีนะครับมันก็พอมีได้เรื่อยๆเหมือนกันเพราะว่าดาวประจำปีไม่เสีย นะครับถือว่ามีโอกาส
อ๋อ
นะครับแต่ว่าถ้าเน้นทำอะไรที่มันมีหลักการหน่อย คือไม่ใช่คิดมาเองแล้วไป เสี่ยงไปซื้อลอตเตอรี่อะไรแบบนี้อาจจะไม่ค่อยถูกถ้าเกิดเราจะมีหลักการบางทีหลักการอย่างเช่นต้องมีตำราอ้างอิงทางวิชาการนะอย่างเช่นฝันไป
ค่ะ
ดูตำรา
ดูฝันแล้วก็ไปแปลฝันอีกทีหนึ่ง
ตำราทำนายฝัน มีหลักการหน่อยนะเขามีการค้นคว้ามาก่อนแล้วไปเสี่ยง
ค่ะ <laughs>
ซื้อลอตเตอรี่อะไรเงี้ย
อย่าเดาเองนะอย่าฝันแล้วทำเลขเอง
ค่ะ
อย่างนี้เป็นต้น
ต้องเปิดตำราดูนะคะ
ใช่นี้จะ
อาจารย์คะอยากถามอีกเรื่องหนึ่งค่ะ
ครับ
ค่ะเชิญค่ะ
ครับ
ว่าจะได้อยู่คนเดียวหรือว่ายังไงคะ
คือจริงๆพื้นดวงเนี่ยอยู่คนเดียวจะมีความสุขมากกว่าคือถ้าจะมีครอบครัวมีคู่ครองเนี่ยบางทีอดไม่ได้ที่จะกระทบกระทั่งกัน คือจริงๆโดยพื้นฐานเนี่ยคุณสังวาลน่าจะเป็นคนที่ชอบมีชีวิตอะไรที่อยู่แบบสงบสุขคือถ้ามันมีเรื่อง ขัดแย้งกระทบกระทั่งก็อยากพยายามทำให้ชีวิตมันสมดุลแต่ว่าถ้าในเรื่องของการมีคู่เนี่ยถ้ามีคู่นะบุคลิกของคู่เนี่ยมักจะเหมือนกับสร้างความขัดแย้งหรือทำให้เกิดความไม่สงบสุขอยู่เรื่อยๆนั้นคือถ้าคุณสังวาลแบบถ้ามีเป้าหมายอยากจะมีในเรื่องของชีวิตคู่บางครั้งอาจจะต้องทำใจว่าเอ๊ะทำไมมีคู่แล้วเราต้องทะเลาะกันอยู่เรื่อยหรืออะไรเงี้ย ก็ต้องเรียกว่าเหมือนแบบเป็นกรรมของเราที่เราต้องชดใช้เราต้องเรียนรู้เหมือนกัน นะครับแต่ถ้าเกิดแบบเบื่อจริงๆเรื่องทะเลาะขัดแย้งเนี่ยถ้าอย่างนั้นก็คือก็ต้องเลือกอยู่ตัวคนเดียวจะมีความสุขมากกว่า
อืม
นะครับ
อ๋อค่ะ
นะ ครับ มีถามอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
เอิ้นเลขที่ล่ะคะอาจารย์ดีไหมคะ
บ้านเลขที่เท่าไหร่ฮะ
275ค่ะ
275ใช่ไหม
ค่ะ
ครับ ก็บ้านนี้ ถือว่า คือตอนที่เข้ามาเนี่ยเหมือนกับเรามีเท่าไหร่เนี่ยเราก็จะรักษาสภาพนั้นได้ตลอด
อ๋อ
หมายความว่าถ้าเกิดตอนเข้ามารวยอาจจะดีรับรองไม่มีจนแต่ถ้าเกิดเราเข้ามาปานกลางบางทีจะพยายามสร้างฐานะ ดิ้นรนขวนขวายมากมายแต่ผลสุดท้ายมันก็จะประมาณอยู่เท่าเดิม นะครับแต่ว่าก็เป็นบ้านที่อยู่อย่างมีความสงบสุขได้ไม่มีปัญหา
มันมีอะไรที่จะแก้ไหมคะอาจารย์ที่จะเสริมไหมคะ
ก็ มันไม่ถึงกับร้ายที่จะต้องแก้ต้องอะไรมากมายแต่ว่าจุดเด่นที่ผมบอกก็คือนะคือมันจะเหลือเท่าเดิมอะเหลือเท่าตอนเข้ามา
ค่ะ
อื <laughs>
ตรงนั้นนั่นก็เป็นจุดสำคัญว่าไอ้ตอนเข้ามาเราเข้ามาขนาดไหน นะครับ
อยากจะเสริมให้มันดีขึ้นเลย
ก็ขั้นแรกเนี่ยเรื่องความสะอาดเรื่องความเป็นระเบียบเนี่ยทำตรงนั้นให้ดีนะโดยเฉพาะบริเวณทางเดินนะทางประตูทางเข้าบ้านเนี่ยเราทำตรงนั้นให้ดีก่อนพื้นฐานที่ทุกคนสามารถดูแลบ้านตัวเองได้แล้วเดี๋ยวกระแสอะไรมันเข้ามามันก็จะ
ขึ้นกว่านี้ค่ะ
เขามาดีอยู่แล้วเดี๋ยวเขาก็จะดีเข้าบ้านด้วย
ค่ะ
นะครับ
อ๋อ
นะเอาง่ายๆตรงนั้นก่อน นะครับ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ รับสายที่2กันเลยนะคะคุณวีระค่ะอาจารย์เกิดวันที่12กันยายนพ.ศ.
2515 นะคะ เกิดเวลา 14:10 น.ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณวีระ สวัสดีค่ะ
ฮัลโหลครับ
สวัสดีค่ะ คุณวีระ เชิญเลยค่ะถามอะไรอาจารย์คะ
ครับผม ถามเรื่องการงานการเงินแล้วก็โชคลาภอะฮะ
ค่ะ
เดี๋ยวผมฟังทางโทรทัศน์ดีกว่าฮะไม่ค่อยชัด
ได้ค่ะ
อ๋อได้ครับ
ครับผมครับ
ขอบคุณค่ะ ก็ตอนนี้ให้อาจารย์รอทางบ้านนะคะ รอฟังทางบ้านได้
ได้นะฮะเดี๋ยวขอเวลา
สักครู่นะคะ
นะเรื่องการงานก่อนนะครับ
ค่ะ
คุณวีระฟังอยู่นะครับเรื่องงานเนี่ยก็ถือว่าเป็นปีที่เป็นช่วงขาลงของเรื่องงานนะครับนั้นจะทำอะไรเนี่ยต้องรอบคอบเป็นพิเศษ
ค่ะ
คือ จุดใหญ่เนี่ยที่จะมีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นนะครับช่วงเวลามันก็คือตั้งแต่15 เมษายน 2556 ถึง 14 เมษายน 2557 1 ปีเนี่ยจะเป็นปี ในเรื่องของความขัดแย้ง
ค่ะ
การมีกรณีพิพาทในเรื่องงานหรือว่าคดีความเพราะฉะนั้นคือต้อง ระวังรอบคอบแล้วก็ระลึกมีสติระลึกอยู่ว่า คือถ้ามันมีความขัดแย้งมีปัญหามีการขึ้นลงขึ้นศาลเนี่ยคุณวีระจะเป็นฝ่ายเสียเปรียบ
ค่ะ
มันจะมีดวงที่ ผิดพลาดเพราะการกระทำความใจร้อนวู่วามของตัวเองนั้นถือว่าเป็นปีที่ทำอะไรต้องรอบคอบแล้วก็ คือมีดวงตกงานด้วยหมายความว่าถ้า ไปรีบร้อนลาออกจากงานก่อนนะครับแล้วไม่มีงานใหม่รองรับเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะตกงานไปเลยและหางานยาก นั้นผมแนะนำว่าก็ต้องใช้ความอดทนอย่างมากนะครับมันไม่ได้เป็นอย่างนี้ตลอดไปมันจะเป็นแค่ปีนี้ปีเดียว อาจจะลองย้อนอดีตเมื่อ7 ปีที่แล้วเคยเจอลักษณะเหตุการณ์อย่างที่ผมว่าหรือเปล่า และเป็นทำนองไหนเราจะได้พอมองเห็นภาพเหตุการณ์ออกว่าจะทำตัวตั้งรับจะปรับตัวจะหาทางเอาตัวรอดยังไงนะครับก็ลองทบทวนดูแล้วกัน
ค่ะ
ส่วนเรื่องการเงินนะครับดวงการเงินปีนี้ก็จะตกลงมาจากปีที่แล้วหน่อยนะครับดาวการเงินเป็นตำแหน่งอริหมายความว่าการเงินที่มันเคย ราบรื่นสบายนะไม่ติดขัดเนี่ยจะเริ่มมีอุปสรรคมากขึ้น นะครับคือก็ โดยเฉพาะในเรื่องของการขอความช่วยเหลือจากคนอื่นนะครับปรึกษาหารือจากใครเนี่ยบางครั้งก็จะไม่ได้ผลตามที่คาดหวัง นะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นช่วงของขาลงของดวงการเงิน2 ปีทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องเงินเนี่ย
ค่ะ
นะก็ต้องรอบคอบนะหลีกเลี่ยงการค้ำประกันการให้กู้ยืมการลงทุนทางการเงิน นะครับคือทำอะไรเรื่องเงินคิดไว้ก่อนว่าเอ๊ะมันจะเดือดร้อนยังไงเราจะได้ระวังป้องกันไว้ก่อน
ค่ะ
แล้วมันจะช่วยให้ผ่อนหนักเป็นเบา นะครับส่วนเรื่องของโชคนะครับ โชคจะดีก็ต่อเมื่อพ้นวันเกิดไปแล้ว นะครับถ้าช่วงนี้จนถึงวันเกิดเนี่ยผมดูแล้วบางทีโชคมันน่าจะมาแต่ว่าไปตัวเองจะไปตัดสินใจผิดพลาดเองนะครับไอ้ที่ถูกไม่เลือกไปเลือกที่เป็นผิดนะทำให้เดือดร้อน อย่างนั้นก็ควรจะให้พ้นวันเกิดไปก่อนแล้วหลังจากนั้นในเรื่องของโชคเนี่ยคิดอย่างไรจะได้อย่างนั้นนะครับ อันนี้ก็เป็น สามเรื่องของคุณวีระ
คุณวีระนะคะ
นะครับ
มีสายต่อไปเลยค่ะมารับสายกันต่อไปเลยนะคะคุณลัดดาค่ะเกิดวันที่ 20 มกราคมนะคะพ.ศ. 2503 ค่ะอาจารย์เวลา 01:00 นค่ะนะคะก็สวัสดีค่ะคุณลัดดา
ค่ะ
สวัสดีค่ะถามอาจารย์เรื่องอะไรคะวันนี้
อยากจะถามดูว่า ดวงปีนี้เป็นยังไงจะทำ
ค่ะ
ทำมาค้าขายอาชีพอะไรดี
ค่ะทำอาชีพอะไรดีใช่ไหมคะเดี๋ยวรอสักครู่นะคะ
จ้า
คุณ
ค่ะ
รัตดาเกิดวันพุธนะ
ค่ะ
ใช่ไหมครับ
จ้า
พุธ ตอนนี้ทำอาชีพอะไรอยู่ฮะ
ตอนนี้ก็ นวดแผนโบราณจ้ะ
อ๋อนวดแผนโบราณนะ ก็ดีเหมือนกันนะฮะเกี่ยวกับอาชีพนวดนี่ ก็ยัง น่าจะ พอไปได้นะครับอันนี้คือ ดาวงานอาชีพเนี่ยเป็นดาวขุมทรัพย์นะครับแต่ว่า ขุมทรัพย์มันจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อแบบต้องค่อยเป็นค่อยไป
ค่ะ
ช้านะ
อ๋อ
แต่พูดถึงอายุก็ไม่น้อยแล้วเนาะ
<laughs>
<laughs> ไม่เป็นไรนะฮะคือผมดูแล้ว ลักษณะของดาวอาชีพมันดาวเสาร์มันก็อาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องความทุกข์ของคนอื่นจริงๆมันก็ถูกโฉลกแล้วล่ะนะครับถือว่าไม่ได้เสียหายนะครับ
อืม อ๋อ อ๋อ
ดาวเสาร์เนี่ยที่จะเป็นตัวดึงโชคดึงทรัพย์มาให้คุณรัตดาเนี่ยยังเกี่ยวข้องกับเรื่องการอะไรที่เกี่ยวข้องกับการเกษตรนะอะไรที่มันต้องหนักๆนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าบางทีเราอายุเยอะแล้วจะไปทำอะไรมันหนักๆนะก็ต้องเกี่ยวข้องกับความหนักความทุกข์คนอื่นนั่นแหละดีที่สุดนะ
ค่ะ
อ๋อ
ครับ
จ้ะ
คุณรัตดาอาจจะศึกษาเรื่องของ โหราศาสตร์
ค่ะเสริมขึ้นมา
เพิ่มเติมก็ได้ใช่นะครับคือเป็นงานหนักแบบเบาๆนะฮะ
ค่ะ
ก็จะเป็นตัวช่วยอีกทางหนึ่ง นะครับ
อ๋อของหนูจะทำได้เหรอคะ
ได้นะครับคือ
เหรอ
ก็เลือกวิชาที่มันไม่ต้องใช้ความรู้ซับซ้อนมากเดี๋ยวนี้มันมีเยอะแยะ
อืม
ค่ะ
ให้เลือกเราก็ไปลองดูนะเราถูกจริตหรือว่าชอบแบบไหนก็ไปศึกษากัน
อาจจะเป็นไพ่ยิปซีอะไรอย่างนี้ก็ได้ใช่ไหมคะ
ก็ได้ฮะนะครับ
นะคะลองดูนะคะ
แต่ของหนูเคยหนูนวดคนแล้วบางทีนวดแล้วไปบอกเขาว่าดูให้เขาเสร็จเลยอ่ะ
ใช่ไหม
แสดงว่ามี
จับหูนี่จะดูเขารู้เลยว่าเขาเป็นยังไงอ่ะ
ค่ะ
แล้ว
บางคนเขาบอกให้หนูดูให้เขาหนูบอกดูไม่ได้นอกจากว่าต้องแล้วแต่ครูบาอาจารย์เขาจะให้ดูเองนวดแล้วเสร็จแล้วก็นวดใบหู
ค่ะ
ครับ
เขาก็จะบอกนิสัยใจคอเขาเป็นไงเขาบอกโอ้โหตรงเลย
แสดงว่ามีเซนส์อยู่แล้วนะคะก็ลองดู
บางทีเราก็ใช้สิ่งที่เราเชี่ยวชาญอยู่แล้วล่ะ
ค่ะ ค่ะ
มาเป็นจุดเด่น สำหรับการบอกว่าเราทำอะไรได้
ค่ะ
นะครับ
อยากถามอาจารย์ว่าบ้านที่อยู่ 89/2 นี่เป็นไงมั่งคะ
89/2
ค่ะ
รู้สึกว่าอยู่แล้วมันบางทีมันแบบ มันจะร้อนๆรุ่มๆหน่อยนะอยู่แล้วแบบอารมณ์จะร้อนง่ายนะครับนะต้องโดยเฉพาะผู้หญิงที่อยู่ในบ้านเนี่ย
อืม
นะคือจะเหนื่อยกว่าผู้ชายแล้วก็ต้องระวังปัญหาเกี่ยวกับเรื่อง โรคหัวใจนะครับ
อ๋อ
อะไรที่เกี่ยวข้องกับสายตาเรื่องระบบเลือดมันมักจะเป็นแบบปุบปับนะอันนี้ก็ต้อง
ส่วนมากของหนูไม่เป็นนะลูกสาวเป็นลูกสาวแต่สายตาไม่ค่อยจะดี
ครับนั้นก็ต้องระวังนิดนึงนะครับอันนี้ก็อาจจะมีผลเรื่องบ้าน
ขอถามอาจารย์อีกข้อหนึ่งคือว่าของของหนูหายตั้งแต่ปีที่แล้วนะยังอยู่บ้านหรือหายไปแล้ว
ก็ ครับ ของ
อาจารย์ยัง
ข้าวของที่หายไปแล้วสงสัยจะได้คืนยากแล้วล่ะนะ
เอาไว้ในบ้านเนี่ยแบบว่าหนูก็ไม่รู้ว่าจะหายไปหรือจะไว้ที่ไหนลืมเลยเนี่ย
ยกเว้นว่า ในบ้านคุณมีวางข้าวของอะไรที่เป็นสัญลักษณ์ตัวแทนของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในที่ที่ไม่เหมาะสมหรือเปล่า
อืม
ลองไปจัดลองไปขยับตรงนั้นดูที่ลองไปดูที่มีตรงไหนที่ เราไปวางไว้ไม่ถูกที่อย่างเช่นบางทีหนังสือเกี่ยวกับพระเนี่ยเราไปวางข้างถังขยะ
ค่ะ
อ๋อ
นะ หรืออะไรอย่างเงี้ย ลองดูซิมีไหมแล้วลองไปนั่นดูที่อาจจะไปหาเจอแถวนั้น
อ๋อ
ค่ะวันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะที่มีสายรออยู่นะ
อ๋อค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับสวัสดีครับ
คะค่ะสวัสดีค่ะมารับสายต่อไปเลยค่ะคุณณภัทรนะคะสวัสดีค่ะคุณณภัทร
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
คุณณภัทรเกิดวันที่7สิงหาคมนะคะพ.ศ. 2521 เวลาเกิด 15:47 น.นะคะ
ครับผม
วันนี้อยากถามอาจารย์เรื่องอะไรคะ
ถามเรื่องความรักแล้วก็ <coughs> สิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็อนาคตจะรวยไหมครับ
ค่ะเดี๋ยวรออาจารย์สักครู่นะคะ
ครับผม
ค่ะ ติดตามชมรายการของเราเป็นประจำหรือเปล่าคะคุณณภัทรนะคะ
ครับก็ดูบ้างครับ
ดูบ้างนะคะ
ครับ
โทรติดยากไหมคะ
ไม่ยากเท่าไหร่ครับ
ไม่ยากนะคะเดี๋ยวรออาจารย์สักครู่หนึ่งนะคะ
ครับผม
ค่ะ
ขอทวนคำถามอีกเที่ยวนะฮะ
ค่ะ
อ๋อขอทราบเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนื้อคู่แล้วก็ อนาคตว่าจะรวยไหมครับอาจารย์
สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะถามยังไงฮะจะบูชาอะไรดี
ว่า มีอะไรคุ้มครองครับ
อ๋อ ของคุณส่วนใหญ่จะเป็น ที่เป็นพระนะฮะ
ครับ
อย่างพวกพระนะ ขออาศัยบารมีพระพุทธเจ้าเองก็ได้เวลาคุณมีความทุกข์ความเดือดร้อนนะสวด
มี องค์คุ้มครองไหมครับอาจารย์
มีองค์พระพิฆเนศนะ
ครับ
ท่านอยู่ที่ศีรษะคุณนะ
ครับผม
รู้สึกเคยสัมผัสได้ไหม
ครับครับบางครั้งขนลุกไหวครับอาจารย์
ใช่ไหม
ครับ
ก็บูชาท่านให้ดี
พอดีผมหัดดูหมออยู่ด้วยครับอาจารย์
อ๋อโอเค
ครับช่วยคนอยู่เหมือนกัน
ของคุณทำได้นะครับ
ครับครับ
อันนี้มาดูเรื่องคู่นะครับแต่ก่อนที่ไม่ เรื่องคู่ของคุณเนี่ยดวงจะเป็นลักษณะนะชอบกันง่ายเดี๋ยวก็เลิกกันง่ายนะ
ครับ
มันก็ทำให้ บางทีปรับปรับนิดนึงนะเรื่องคู่ สำหรับปีนี้เนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะเจอคนถูกใจอีกนะฮะหลังเมษาไปแล้วนะครับบทจะเจอก็เจอ
ครับผม
แบบปุบปับเลยแล้วก็อายุมากกว่า ส่วนดวงเรื่องการเงินเนี่ยดวงคุณเก็บเงินไม่อยู่นะครับเพราะฉะนั้นคุณต้องปรับนิสัยในเรื่องของการใช้เงินใช้ทองคือถ้า
ครับ
ไม่ปรับนิสัยให้ใจนักเลงน้อยลงเนี่ยยังไงก็รวยเงินยากแต่ว่ารวยหลักทรัพย์ได้เพราะฉะนั้นพยายามซื้อหาเป็นหลักทรัพย์เป็นอสังหาริมทรัพย์เป็นอะไรที่มันใช้จ่ายยากๆหน่อยมันจะได้อยู่ทนแต่ถ้าเป็นเงินได้ยังไงเดี๋ยวก็หมด
ครับ
นะลงทุนทางการเงินไม่ได้นะครับ
ค่ะ
แล้วบ้านเลขที่เป็นยังไงบ้างครับอาจารย์
บ้านเลขที่เท่าไหร่ครับ
บ้านเลขที่6ครับ
เลขที่6 ก็เป็นบ้านที่อยู่สบายแล้วคุณก็ชอบตกแต่งบ้านให้สวยงามมีระเบียบนะครับเมื่ออยู่ดีฮะสบายเลข6
ครับ อาจารย์ช่วยสื่อสารองค์เทพพิฆเนศให้ผมหน่อยครับอาจารย์ ช่วยเปิดเซนส์ให้หน่อยครับ
เฮ้ยผมเปิดไม่ได้คุณต้องปฏิบัติของคุณเองด้วย
อ๋อครับ
เปิดได้ง่ายๆมันต้องอยู่ที่บุญบารมีเราด้วยเราค่อยๆปฏิบัติไปเดี๋ยวเวลาเราจะได้เราจะรู้อะไร มันก็จะเป็นไปตามเหตุตามการที่เหมาะสม นะครับ
ไม่ผมคิดไว้อนาคตอยากจะช่วยทำบุญสร้างวัดใกล้บ้านครับอาจารย์
ก็ไม่เป็นไรฮะตั้งใจไว้ฮะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านรู้นะครับ
ครับครับ
ครับ
ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณมากครับอาจารย์สวัสดี
ครับสวัสดี
ค่ะสวัสดี
ครับผม
ครับ
ค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่ยังมีข้อสงสัยกับอาจารย์นะคะสามารถโทรพูดคุยกับอาจารย์ได้เลยค่ะฝากเบอร์ไว้นะคะที่เบอร์ 0818152531 นะคะสำหรับวันนี้เวลาของเราสองคน
2
หมดแล้วนะคะต้องลากันไปก่อนแล้วค่ะเดี๋ยวติดตามกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ